เจอกันอีกแล้วท่านประธาน
ผมอาจารย์ถามหน่อยขออนุญาตผมตอนนี้เข้ากล้องนะ
นะครับ
ขึ้นกล้องมาครับขึ้นกล้องครับข่าวนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์สำเนี่ยคือใคร
ทักทายกันยังทักทายกันยังทักทายกันยัง
ใช่ครับอาจารย์สำเนี่ยคือใครอ่ะเมื่อมีฤาษีดำตัวปลอมอาจารย์สำเนี่ย
เอาแล้ว
ลิงดำตัวจริงครับ
มามุกใหม่แล้วฤาษีอะไรฤาษีลิงดำอีกแล้ว
แต่จริงๆแล้ว ตัวจริงครับ
ตัวจริง
แกปู่ฤาษีดำตัวจริงนั่นตัวปลอมที่มา งาบงาบตัวปลอม เป็นกันเลยขอบคุณมาก อาจารย์ยังสบายดี
สบายดีสบายดี
อาจารย์ยังดูดวงให้ผมเลย
ดูดวงอีกแล้ว
จริงๆเขาเห็นแล้วผมไปนั่งเล่นเกมนั่นแหละเกมเคาน์เตอร์ของแนมพอตนะ
นะ
มันเป็นเกมเวอร์ชั่นแรกเลยไง
จะให้ดู
จอยสติ๊กเลยหายไป
จะให้ดูเรื่องอะไรดูดวงนี้จะให้ดูเรื่องอะไร
ดูดวงให้ผมหน่อยครับ ผมก็
บอกมาเรื่อง
กลัวตายเหมือนกันครับข้างหลัง
กลัวตายไอ้เรื่องตายไม่ต้องห่วงเลยนี่อายุยืน
กลัว ไม่ คือว่าอายุยืนครับกลัวตาย
ใช่อายุยืน
ดูให้ลูกหลานผมด้วยนะ
เรื่องตายไม่ต้องพูดถึงไม่มี
ไม่คือว่าที่เขากลัวกันมากเลยโซนนั้นนะครับ
อายุยืนมากเลยนี่ลายมือนี่นี่นี่ นี่เส้นนี้นี่เส้น
ให้พรทางฮาตาริเขาด้วยนะครับดูให้หลานไง
นี่เส้นนี้อายุยืนนี่นี่นี่เส้นวาสนา
แต่ตอนนี้ผมไม่กลัวกล้อง
เอาเรื่องอะไรอีกเรื่อง
มันเกี่ยวผมขอถามเลยว่า
ฟอร์มรักฟอร์มรัก
ทำไมผมกลัวกล้อง iPhone ไม่รู้ครับ
อ้าว
ผมจะบอกผมได้เนี่ยว่าแบบ
กลัวกล้อง iPhone
ว่าเขารู้หมดเลยทางภรรยาผมมาพอเอา iPhone มาส่องแล้วผมกลัวผมไม่รู้เพราะอะไรอะครับ
เหรอ อันนี้ไม่ต้องกลัว
นี่มันเป็น
เอาอยาก
กลมๆนะครับ
รู้เรื่องอะไรอีกความรัก
นั่นแหละทางอย่างญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นมันกลัวเบ้ากลมกันหมดนะครับ
เอาเรื่องความรักไหม
เบ้าจากตอละ
ฮะอยากรู้เรื่องความรักเปล่า
ครับ ดูให้หน่อยครับ จริง
ความรักเลยโอ้
ก็คล้ายๆว่า
ความรักกำลังจะเกิด
ไม่ใช่ iPhone นะครับไม่ใช่นะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ผมดูแล้ว เป็นเครื่องว่า ไอ้ยี่ห้อไอ้อะไรเสี่ยวมี่นะ
อ่า
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวไม่ต้องกลัวแหม
มันเป็นงี้หมดจริงครับท่านอาจารย์ตั้งแต่โชคูอ่ะ
นะ
เขาเรียนโชคูมาลูกหลานผมอ่ะแก้มเขายังกลัวเลยไอโฟนแปลกนะ
นะ เอาจะให้ดูให้นี่จะดูเรื่องอะไรบ้างนี่
ใช่ ดูให้ผมเลย
เอาอยากรู้เรื่องอะไร
ว่า ให้พรผมว่าให้ผม
ให้พร
ว่าต่อไป iPhone มันเป็นไงดีวะ iPhone มันคือให้ผมกลัว
อ๋อ ดูลายมือแล้วให้พรอีก
คือทั้งผมไม่เข้าใจอยู่ว่าทำไม ทางที่ว่าเด็กที่จบโชคุอะอะไรอะมันจะกลัว กลมๆยี่ห้อ iPhone เพราะว่าญี่ปุ่นมันโซนี่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดเรื่องอะไรจะให้ดูลายมือหรือว่าจะให้
เรื่อง อันนี้ผมไม่กลัวหรอกครับแต่ว่าพูดผมจะขอพูดหน่อยนะครับเรื่องนี้ว่าขอบคุณมากครับอันนี้ก็
รู้ พูดไป
ว่าต่อไปผมจะรวยกันไหมครับ
โอ้โหต่อไปจะรวยไหมต้องดูก่อน ในถุงเงิน
อาจารย์ฟังญี่ปุ่นออกใช่ป่ะ
ฟังออกพูดมาเลยโอ้
อันนี้ตัว คนที่ชื่อว่าเนี่ยเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวเราว่า เออก็แม่ เดี๋ยวแม่ คาเมล่า
เออ
เนี่ย
มืดตึ๊บ
เซอร์เคิลคาเมล่า
<laughs> เอานี่ไงไอ้ถุงเงินนี่ถุงเงินถุงเงินโอ้เจ็บเงินอยู่วะนี่
เซอร์เคิล อยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่เจ็บเงินอยู่
ขอบคุณมากครับเนี่ยของโปรดนะครับ
โอ้นี่ของโปรด
อาจารย์ มีน้ำแดงก็ถุง
น้ำแดง
น้ำแดงผมชอบครับ
โอเคเดี๋ยว
จะได้ชื่นใจครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูให้
และอย่าลืมโพสต์ต่อไปด้วยครับว่า ลงว่า ตะไคร้ให้แพนด้าน้ำแดงด้วยครับขออนุญาตนะแพนด้าน้ำแดงอ่ะ
เออ แฟนต้าน้ำแดง
เขามีขายทางเดอะมอลล์โคราชเลย
เออ
แพนต้าน้ำแดง
โอเคโอเค
เพื่อแพนต้า
เอาอยากดูเรื่องอะไรอีกอะลายมือเนี่ย
อย่าลืมขอน้ำแดง
เออได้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 
สักขวดที่เขารู้กัน
ได้ได้
แล้วตั้งแต่นั้นเขาเรียกว่าฝาแดงต้องเป็นที่นับถือ
เออเออ
จริงๆนะครับแพนต้าฝาแดงนะครับขออนุญาตเดี๋ยวผมจะได้โปรโมทให้
อืมอืม
ถ้าผมเข้าใจครับ
เอาเดี๋ยวไปเอาน้ำแดงมาให้
ครับแล้วป๋านั่นเขายังโอเคนะป๋าถ้าว่า
นะเอา
ป๋าตึกแล้ว
โอ้นี่รองเท้าไปซื้อให้เนี่ย
รองเท้าไทยแลนด์ครับเป็นสตาร์
รองเท้าไทยแลนด์
ที่ป๋าซื้อให้ผมมาแหละผมจำได้หมด
เลยโอ้จำได้
มันเป็นเขาว่าผมป่วยจะหายได้ดียังครับที่ว่าผมป่วย homesick motorcycle ครับ
อ๋อ
ครั้งนี้ผมขอถามเรื่อง
อ่ะถามเรื่องอะไร
อาตาริเพื่อนซีของนะ เขาจะเป็นงี้ครับทางธรรมเนียมญี่ปุ่น พอตกคำว่าพ่อเนี่ยเขาเรียกว่าเรียกเป็น
เหรอ
the ไซเลโกเม่
อ่ะ
หรือเกี่ยวกับช้อน the sun
โอเคเดี๋ยว
คือมัน
ไปซื้อน้ำแดงให้ก่อน
นะครับ
นะเออ
ผมจะได้สอนภาษาญี่ปุ่นเลยครับทางยาก
เออรออยู่นี่เดี๋ยวไปซื้อน้ำแดงให้ก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เพราะว่า ทางเลือดทำไรต้องรักษาคำพูดครับ
โอเคโอเค
ที่ผมมองว่าต้องสอนภาษาญี่ปุ่นและคิดสูตร
เออ
แก้โรคเอดส์ครับ
อ่า
ใช่ครับได้ข่าวว่ามีทางญาติท่านเนี่ยเป็นเอดส์
อ่า
ข้างบนน่ะ
อืม
แล้วผมไปรับปาก อยู่คนคนหนึ่ง เขาว่าน่าจะเป็นญาติท่านน่ะที่จ่อยตาทาน
อ่า
เขาบอกให้รักให้คิดสูตรนั้นเพราะว่าทางเพื่อนซีเขาชื่ออะไรไม่รู้ไปได้วีผมรับปากเขาเลย
อ่า
เรื่องสายสมุนไพร นะครับ
อ่า
สูตรนั้นนะครับ
แกะขนมเดี๋ยวเรียนไปซื้อน้ำแดงให้ก่อน
ผมนะครับ
เอาน้ำแดงใช่ไหม
มันต้องใช้น้ำแดงนะครับ
เอาน้ำแดงเออ
คือเป็นหนึ่ง หมอยาท่าฉลอมชัย
เออ ต้อง
คือหนังนะว่า
ต้องไหว้เจ้าที่ก่อน <laughs> เออแป๊บหนึ่ง
กาเป็นเอกหมอยาท่าฉลอม
อ่า
ครับ
ซื้อน้ำแดงมาแล้ว
ผมที่ว่า
โอเค
แต่ก็
น้ำแดงน้ำแดง
เขาจะต้องเชือดคอไก่อะครับ
อะไร
คือว่า มันจะต้องเชือดคอไก่แต่ว่าหมูกินได้ครับ
นะ
เนื้อหมูอร่อยเนื้อหมูทางนี้กินได้ครับ
หมูอะไรอีกอะ
เนื้อ หมูทางหมูป่าอร่อย
เอา
ผมว่าเป็นหมูป่านะ
ไปทางโน้นอีกแล้วไปทางหมูป่าอีกแล้ว
หมูบ้านที่กินได้ครับ
อ่า
กินได้ครับกินได้หมด กินเลยนะครับ
เอากินเลย
เลยครับ
กินเลยกินเลย เดี๋ยวติดคอกินขนม อือหือ ชื่นใจไหม
อาจารย์เราไขปฏิคดีได้แล้วนะ อาจารย์เคยงงว่าอาจารย์ฟั่น
คดีอะไรกัน
ที่ตึกแถวนั่นแหละ
ฮะ
ตึกแถวเมื่อก่อนอาจารย์ฟั่นจำได้ร้านสุวินการค้า
อ้าวไปทางโน้นอีกแล้ว
ไม่น่าเชื่อยังอยู่ครับ
อ้าว
ที่ว่าแกไปอยู่จากนั้นน่ะมีขโมยเป็นเด็กขาด
น่ะ
เบอร์นั่นเนี่ยผมต้องทวนเบอร์ว่านะครับ
ไปทำอะไรไว้ติดคดีอ่ะ
มัน <coughs> เบอร์ที่มันมีขี้แก่บุหรี่อ่ะเบอร์ฐานไทยอ่ะ มันเบอร์เดียวกันครับ
อ่า
มันเป็นที่เกี่ยวบุหรี่เบอร์นะเบอร์ที่เกี่ยวบุหรี่นะ
อ่า
มันจะเป็นเขาว่า 9 แฉกครับ จริง มันมี9
<chuckles>
แฉกเดี๋ยวผมนึกเบอร์
<chuckles>
อาจารย์ระวังข้างหลังด้วยนะ
ข้างหลังมีอะไร
ข้างหลังที่เขาจะซ้อมยิงปืนนะ
มีปืน
ที่เขาจะซ้อมยิงปืนครับอาจารย์ขออนุญาต เขาจะซ้อมยิงปืน
ซ้อมยิงปืน
พูดได้แค่นี้ครับ
อ๋อ ซ้อมยิงปืนใคร
คือเสียงเป็ดมันดังครับอาจารย์
เป็ด
ผมเข้าใจอยู่เดี๋ยวผมดูแนวหลังให้
แล้วนั่งอยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
คือ ครับผม
ไม่ไปไหน
เดี๋ยวผมดูแนวหลังให้ต้องระวังหน่อยครับอาจารย์
โอเค
เดี๋ยวจะนึกเบอร์ เดี๋ยวขออนุญาตไปถึง2ทีครับเบอร์ไอ้ที่ว่าเบอร์อะไรวะ เบอร์02ครับ0255617นะ
วันนี้ว่างเหรอวันนี้
0256256ฮะ
ว่างเหรอ ไม่ได้ไปไหน
ว่างครับผมเดี๋ยวเข้าเวรครับ
ว่าง ว่างทั้งวัน
อาจารย์ตามที่อาจารย์รู้นะเดี๋ยวอาจารย์ จำได้นะเขาบอกว่า คอยว่า70 คนนะ
อะไร
คือไม่รู้ที่ขออาจารย์ช่วยแก้ผมเลยนะ เขาจะสวดพันยักษ์ที่ว่าเขาจะยังกลัว กลมๆกันหมดตอนเนี้ย ที่เขารู้กัน
ที่ไหนอีกล่ะ
จอกล้องกลมๆ
เป็นไร
จริงๆครับ
เหรอ
อันนี้เสี่ยวมี่ไม่มีอะไรครับ
อืม
เกรงใจ ภริยาเมียครับ อันนี้ของเว้น เข้าใจเสี่ยวมี่นะ เขาใช้ให้เสี่ยวมี่แต่ว่าทาง
เออ เออ
iPhone น่ะมันเป็นอย่างนี้จริงนะครับอาจารย์ช่วยแก้ไขเนี่ยครับ
เอา เอา พูดไปเรื่อยอีก
ไอจริงๆนะครับ
อ่ะ
iPhone ผมใช้ไม่เป็นจริงครับ
เออตามไม่ทันเลย
iPhone ผมใช้ไม่เป็นครับแต่ถ้าใครให้
อ่า
Samsung Galaxy 2 คอเลยนะครับ
อ่า
A5 Note Pad
อ่า
จริงครับ
อ่า
จริงๆครับ
<chuckles>
คือที่อาจารย์รู้อ่ะ
อ่า
นะครับ ที่ว่าเขาเส้นนั้นละลายนะครับ
อ่าอ่า
ครับเดี๋ยวอาจารย์ผมรายงานก่อนนะครับอาจารย์ตีนะครับ
ไอ้แว่นตาที่ให้เอาไปไหนแล้วแว่นตา
อยู่เนี่ยแหละครับ ครับอาจารย์เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพอดีเป้าแตกครับ มดแดงมันเยอะครับ
<laughs> มดแดงเยอะทำไมไม่นั่งข้างบนล่ะ
ไม่ครับผม
เออนั่งข้างบนนี่นั่งข้างบน
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์
โอเคโอเค เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ถ้าเป็นห่วงอาจารย์ครับจริงๆครับ
ฮะ
เป็นห่วงอาจารย์ครับ ผมเป็นห่วงอาจารย์
อืมเป็นห่วง
แต่มา
ไปแล้วกินขนมน้ำแดงให้หมดอืม
อย่าลืมไปทำงานนะอาจารย์
อ่าอ่า
ไปดูแน่
อ่า
ว่าเอาอุบ
อ่า ไปไปจับ
ผมมาก
กลับแล้ว
เหนื่อยครับ จริงครับเหนื่อยปวดปวดครับ
โอเค เอออ๋อเอาจับมืออีกแล้ว โอเค
ตกใจครับ มดกัดครับ